แล้วนี่ก็คือวิธีการปอกกุ้งของโอ๊คเองนะคะ หลังจากที่เรา ปอกกุ้งนะคะ แล้วก็ล้างกุ้งเรียบร้อยแล้ว อันนี้ล้างเฉพาะตัวมัน แล้วก็เอามา ซับน้ำ ด้วย kitchen paper นะคะ ว้าย นี่ แล้วก็เอาอีกแผ่นไว้ข้างบนนะคะ แล้วก็ ซับน้ำมันแบบนี้ นี่นะคะ เราก็จะได้กุ้งที่พร้อมที่จะนำไปประกอบอาหารกันแล้วค่ะ นี่เลย นี่มาดูการแช่ฟรีซของอบกันดีกว่าค่ะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้นำกุ้งไปประกอบอาหารทันทีนะคะ ก็สามารถนำกุ้งนะคะแช่เย็นนะคะ หรือว่าแช่ช่องฟรีซไว้ได้นะคะ ก็นำกุ้งที่ ซับน้ำเสร็จแล้วเนี่ยมาวางเรียง นี่ก็ยังไม่ชัวร์ตัวเองว่าจะเก็บหัวกุ้งมัน ไว้ทำไมนะคะ ทำจริงๆเราอาจจะเด็ดหัวมันทิ้ง แต่จริงๆหัวกุ้งอ่ะมันสามารถเป็นดาชิในมิโซะชิรุได้แบบอร่อยนะ อร่อยเลยแหละ เอาไปใส่กับซุปมิโซะ นี่ นี่นะคะเสร็จแล้ว แล้วเราก็นำกุ้งนะคะมาใส่ ถุงซิป นี่แล้วก็นำไปแช่เย็นหรือแช่ช่องฟรีซได้เลยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับวิธีจัดการกับน้องกุ้งนะคะของอ๊คเองนะคะ น้องกุ้งก็จะพร้อมที่จะเข้าตู้เย็นแบบนี้เลย ยังไงนะคะ วิธีการปอกกุ้งวิธีเนี้ยบอกเลยว่ามันง่ายจริงๆนะคะ ส่วนวิธีการเก็บเนี่ยก็แล้วแต่เนอะแต่ละบ้านก็อาจจะเก็บไม่เหมือนกัน ก็ลองไปประยุกต์ใช้กับวิธีการของตัวเองที่เหมาะกับตัวเองดูนะคะ ยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามมาจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อ๊คด้วยค่ะ